สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ BLACKPINK จากสื่อเกาหลี koreaboo ที่ล่าสุดได้มีการพูดถึงการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหลังไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้ของสาวๆ BLACKPINK มาสักพักโดยกล่าวว่า ดูเหมือนสมาชิกทั้ง สี่ ของ BLACKPINK ตอนนี้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว เป็นการส่งสัญญาณบางอย่าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเธอได้แยกกันทำกิจกรรม โดยสมาชิกทั้ง สาม คือเจนนี่ Lisa โรเซ่ได้ไปทำโปรเจกต์ลับใช้ชีวิต รวมถึงการโปรโมทในอเมริกา ซึ่งในตอนนี้ทั้งสามสาวก็กลับมาถึงเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สมาชิกทั้ง สี่ ของ BLACKPINK ก็ทำเอาชาวบลิงตื่นเต้นกันใหญ่ กับภาพอัปเดตใน อินสตาแกรม เผยโมเมนต์สุดน่ารักมากันครบทีม กลิ่นความปังลอยมาแต่ไกล แท็ก BLACKPINK Official พร้อมมีคำบรรยายเล็กๆในขณะเดียวกันทั้งเจนนี่และโรเซ่ก็ได้รีโพสต์เรื่องราวของสมาชิกคนอื่นเป็นของตนเองเช่นกัน จากการเคลื่อนไหวดังกล่าว ดูเหมือนว่าพวกเธอต้องการให้โลกรู้ว่าตอนนี้สมาชิก BLACKPINK ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้ว แน่นอนว่าเมื่อแฟนๆได้เห็นก็เข้ามาแชร์ทวิตคอมเมนต์กันรัวๆ แสดงความตื่นเต้นที่ได้เห็นสาวๆสี่คนอยู่พร้อมหน้ากัน จะว่าอย่างไรบ้างมาดูกัน เธอมันแน่พักแชยองเอามือไว้บนหัวตาลิส รักนะจุ๊บ แม่ค้าจะกลับมาจับไม้แล้ว แต่เอ๊ะเหมือนมีคนเนียนจับหัวเพื่อนเขานะคะ เริ่มแล้วสินะช่วงเวลาแห่งการรอคอย รอแล้วรอต่อไป ใครที่ทันสี่คนนี้ร้องเพลงคือไม่เด็กแล้วนะ เฉลยรวมตัวถ่ายแอดขายของ เป็นรูปที่แฮปปี้มาก ภาพที่รอคอย รัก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 ทุกคนเลยคิดถึงทุกคน น่ารักมากค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นภาพโมเมนต์ความน่ารักน่ารักของสาวๆ BLACKPINK พร้อมคอมเมนต์จากแฟนๆบางส่วน เมื่อได้เห็นการกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ซึ่งแอดก็ขอยกมาอัปเดตให้ฟัง ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สาวๆมาส่งสัญญาณบางอย่าง หรือแค่อัปเดตให้หายคิดถึง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ